ปากทางเข้า มา ผมก็แปลกใจว่าทำไมผมเจอห้องน้ำก่อน เจอที่พัก แต่พอผ่านเข้ามา ทางด้าน coffee shop แล้วผมถึงได้ รู้ว่าเขาพยายามที่จะสร้างห้องน้ำห้องส้วมให้อยู่ไกลจาก ตัวลำธารนะครับ เพื่อจะไม่ให้สิ่งปฏิกูลหรือ กลิ่นหรือของเสียอะไรลงไปในลำธาร หากเราลงไปเล่นน้ำแล้วก็จะต้องรู้สึกอึดอัดแน่ๆถ้ามีกลิ่นเหล่านี้นะครับ ในรีสอร์ทที่พักแห่งนี้นะครับก็ ทำไว้อย่างร่มรื่นมีสวนหย่อม ข้างทางเดิน ไปตลอดนะครับ มีที่นั่งให้นั่งเล่น ริมน้ำหลายแห่ง มีบรรยากาศที่ดีตัวบ้านก็ อยู่ ห่างจากลำธารน้ำพอสมควร บ้าน ที่เป็นหลังๆนี่ผมคิดว่าน่าจะมีห้องน้ำอยู่ด้วย เพราะว่า อยู่ห้องน้ำน่าจะสร้างได้ห่างจากลำธารหลายเมตรอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะก็คงจะเห็นมีบ้านที่เป็นกระท่อม ซึ่งเรากำลังจะเข้าไปในบริเวณนั้น ในขณะนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ย เป็นกระท่อมไม้นะครับ ไม่มีห้องน้ำ ก็เรียงรายไป ตามเส้นทางนี้แล้วก็ ใครที่พักอยู่ตรงนี้ก็จะ ได้อยู่ติด ริมน้ำเลยนะครับ ทุกที่ก็จะมี ลานเล็กๆยื่นออกไป เหมือนเป็นระเบียง ลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ยังมี แผ่นโฟมลอยน้ำไว้ให้ เราเหยียบก่อนที่จะลงไปในน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกจำลองนะ ซึ่งดูสวยงามมากนะครับ น่าจะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันบ่อยๆ เพราะมีชื่อของ รีสอร์ทอยู่ด้วย แล้วก็ บริเวณนี้ก็ เย็นสบาย นะครับ นั่ง พักได้ เดี๋ยวเราก็คงจะลองมองดูเข้าไปในกระท่อมหน่อย เพราะเปิดหน้าต่างไว้ผมก็เลยโชคดีที่ได้ถ่าย รูปมาได้นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยไม่มีคนพัก เยอะ เนี่ยครับ มีระเบียงยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีโฟมที่ลอยอยู่ในน้ำนั่น คิดว่าเอาไว้ให้ก้าวลงไป อยู่พอดีระดับน้ำก่อนที่จะลงไปเล่นนะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่พักอยู่ตรงนี้ก็มีบรรยากาศที่สวยงาม บางครั้งบางคืนก็คงจะเหมาะสำหรับการคุยกันดื่มอะไรกันบ้างเล็กเล็กๆน้อยๆในตัวรีสอร์ทนี้ก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับ มีบ้านอยู่หลายหลัง ห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ห้องน้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็อยู่ ทางด้านของ น่าจะไว้ให้ ที่เป็นกระท่อมไม้ใช้กันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีห้องน้ำด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตัวลักษณะบ้านใหญ่ก็เลยสามารถสร้างห้องน้ำ ให้ห่างจาก ตัวลำธารได้นะครับ ถ้าเรามาเป็นกลุ่มของเพื่อนใหญ่ๆก็คงจะสนุกดีนะครับ ทุกที่จะมีระเบียง แล้วก็บางทีก็มีลานเล็กๆยื่นออกไปนะครับ หลายหลายหลังในที่นี้ก็ เหมือนจะมี บันไดขึ้นไปบนหลังคาด้วยนะครับ ให้ไปนั่งเล่นได้ เนี่ยทุกที่ก็มีน้ำตกจำลองเล็กๆ อันนี้ก็เป็นที่นั่งแบบรังนก <laughs> ที่เขานิยมกันนะครับ ก็ เอาไว้สังสรรค์ระหว่างเพื่อนก็ดีเหมือนกันครับ บ้านนี้น่าจะใหญ่พอสมควร ตอนนี้เราก็เดินอ้อมกลับมา ทางที่จะไปทางลำธารนะครับ ก็ มีบ้านอย่างเรียงรายอยู่ตามถนนเส้นนี้ด้วยเหมือนกัน หลังนี้มีบอลลูนซึ่งมี เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อของ สถานที่รีสอร์ทอันนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน อยู่บนหลังคา ทุกคนมองเห็นได้จะได้จดจำได้ อันนี้รู้สึกจะเป็นห้องน้ำที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ก็อาจจะไว้ให้ น่าจะเป็นของบ้านพักที่ อยู่ห่างจากริมน้ำสักหน่อยหนึ่ง อ่า ตอนนี้เราก็มาโผล่ตรงนี้ซึ่งเป็น จะเห็นว่าเขาทำฝายน้ำไว้สามชั้น ซึ่งก็ทำให้ดูสวยงามแล้วก็เป็นที่ชะลอน้ำเพื่อจะให้ น้ำอยู่ได้นานหน่อยนะครับ แถบบริเวณนี้น้ำไม่ เวลาหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยมีน้ำมากนักนะครับ แต่ว่าเวลาหน้าฝนต้นหนาวนี่กำลังสวยดีอากาศเย็นดี นะครับ เนี่ยลงไปเล่นน้ำได้สบาย อันนี้เราย้อนกลับมาทางเดิม ที่มีบ้านพักเรียงรายอยู่ ถนนเนี่ยอยู่ติดริมน้ำ ก็กันไว้ ไม่ให้บ้านอยู่ชิดมากเกินไป แต่เราสามารถลงไป นั่งเล่นริมน้ำได้เพราะมีเก้าอี้นั่งอยู่ประปรายนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอันหนึ่ง น่ามาพักนะครับ อันนี้ผมย้อนกลับมาถ่ายตัว คาเฟ่ซึ่งแรกเลยผมไม่ได้ ถ่ายรูปไว้ ก็ เพื่อนๆดูมีบรรยากาศที่สวยงามมีสวนหย่อม ที่ร่มรื่นนะครับ ล้อมรอบตัว อาคารของร้าน กาแฟนี้นะครับ มีที่นั่งเยอะ ให้นั่งนะครับดูสวยงามมากแล้วก็ร่มรื่น สั่งกาแฟมานั่งคุยกันได้สบายเลยนะครับ ก็จากตรงนี้ก็จะทะลุไป ถึงที่จอดรถด้านหน้าที่จริงมีสองแห่งเท่าที่ผมได้สังเกตดูมีด้านในอันหนึ่งที่เป็นที่จอดรถใหญ่ พอสมควร แต่นี้เราก็กำลังจะเดินกลับไป ออกทางต้นทางซึ่งมีที่จอดรถอีก แห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับมี คาเฟ่อันนี้ซึ่ง ก็ สามารถจะสั่งอาหารไปนั่งกินตรงริมน้ำได้ผมมาผมสั่งอาหารแล้วก็กาแฟ ราคาไม่แพงนะกาแฟราคาหกสิบห้า อาหารราคาเจ็ดสิบก็เป็น อาหารตามสั่งแบบชาวบ้านนะครับ ก็จริงๆไม่ต้องหาอะไรมาทานเลยไม่ต้องไปสั่งอะไรที่ไหนสั่งสามารถสั่งกินที่นี่ได้ในราคาไม่แพงมากนะครับ ที่นั่งมีให้เยอะมากเลยนะครับนี่ที่ที่นั่งรังนกเจออีกอันแล้ว ก็ มีน้ำตก อีก ใกล้ๆจำลองนะครับไว้ อย่างสวยงามตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไปแล้ว กลับไปยัง ทางที่จอดรถด้านหน้านะครับก็มีบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายนะครับ หน้านี้เป็นหน้าฝน ซึ่ง ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนี่ยมี น้ำ ในลำธารเยอะนะครับ น่าเล่นแล้วก็ใสสะอาด บางแห่งถ้าเป็นหน้าแล้งลำธารก็จะแห้งสนิท อันนี้เราโผล่ออกมาที่ ลานจอดรถด้านหน้านั่นแหละครับ ก็อาจจะต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะติดตามผมบ้างนะครับ